อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้ เรายังคงมีชีวิตวิถีใหม่มาให้ทุกท่านได้สัมผัสกันต่อ
และพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระมหาโพธิวงศาจารย์เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามกรุงเทพก็พร้อมแล้วค่ะกับ New Normal ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
อีกประการหนึ่งที่เราได้ก็คือ ทำให้ รักตัวเอง โดยเฉพาะรักสุขภาพตัวเอง รู้เลยตอนนี้ทุกคนรักตัวเอง รักสุขภาพตัวเอง เกิดความกลัว กลัวจะติดโรค กลัวจะติดเชื้อ โควิด สิบเก้า เพราะนั้นเมื่อมีระเบียบ ให้สวมหน้ากากก็สวม ให้ล้างมือก็ล้าง ให้เว้นระยะห่างก็เว้น ให้อยู่บ้านก็อยู่ มีเคอร์ฟิว เอา ก็ยอมไม่ออกนอกบ้าน ยอมทุกอย่าง เพื่ออะไร เพื่อรักษาสุขภาพ เพื่อรักษาสุขภาพของตัวเอง เพื่อรักษาสุขภาพของคนในครอบครัว อันนี้เป็นความดี เป็นความดี ทำให้เรารักสุขภาพตัวเอง ดูแลตัวเอง เมื่อก่อนนี้ เราไม่ค่อยรักสุขภาพตัวเองเท่าไหร่นะ ปล่อยปละละเลย ชอบกิน ชอบเที่ยว ชอบดื่ม พักผ่อนน้อยก็ไม่เป็นไร มุ่งมานะแต่หาเงินหาทอง อดหลับอดนอนก็ยอม โรคภัยไข้เจ็บมีก็ไม่เป็นไร มีหมอมียา คิดแต่อย่างนั้น เขาเรียกว่าตั้งอยู่ในความประมาท แต่พอมีโรคโควิดเกิดขึ้น ดูแลสุขภาพไปอย่างดี รักตัวเองมากขึ้น รักคนอื่นมากขึ้น และนอกจากนั้นเราก็ เห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วย บางทีเราก็มีกินมีใช้ ไม่ขาดแคลนอะไร นี่น่ารัก เห็นอกเห็นใจคนอื่น ช่วยเหลือแบ่งปัน เช่นตู้ปันสุข มีอาหารใส่ตู้ เอาไว้ใคร ไม่มี มีน้อย มีลูกเต้ามากและมาก เอามาหยิบเอาไปอะไรไป หรืออย่างตามวัดต่างๆ ตามบริษัทต่างๆ ก็จัดของใส่ถุงใส่อะไรเข้า ก็เชิญชวนคนที่ ไม่มี คนที่ขาดแคลนมารับ เขาเรียกว่า ตู้ปันสุข ก็มีทั่วประเทศ มีทั่วประเทศ ตามวัดต่างๆ ก็แบ่ง ไม่ได้ทำทุกวัน แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งหนหนึ่งบ้างอะไรบ้าง นะก็ มันมีหลายจุดหลายแห่ง สัปดาห์หนึ่งก็มีครบทั้งเจ็ดวัน ก็สามารถวันนี้ไปตรงโน้น วันนี้ไปตรงโน้น หรือถ้าหากว่าอยู่คนสองคน ก็สามารถ อยู่ได้ เป็นเดือนเดือน เป็นอาทิตย์ เป็นเดือน แต่สำหรับคนที่อายุมากๆ อันนี้น่าสงสาร ไปไหนมาไหนไม่ได้ แต่ก็มีคนที่มีน้ำใจ เห็นอกเห็นใจช่วยเหลือเกื้อกูล ไปแบ่งไปปันให้อะไรให้ช่วยเหลือกัน นั่นก็เป็นเหตุให้ เราอยู่กันอย่าง สงบสุขเป็นเพื่อนบ้านดีกว่า การที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอะไรกันอย่างนี้เป็นต้น ที่ว่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของ วิถีชีวิตใหม่ ซึ่งเกิดจากการที่เราปรับตัว ปรับใจ นะ คิดได้ แล้วก็ทำได้ คนเราพอคิดได้ทำได้ แม้จะมีความทุกข์มีความยากลำบากอย่างไรมากมายนัก ก็ไม่ ถึงกับเดือดร้อนมากนัก แต่ถ้าหากว่าเรา ไม่ยอมรับคิดไม่ได้ แล้วก็ทำไม่ได้ เราจะลำบากกว่านี้ ตอนนี้เราปลอดจริง แต่ถ้าหากว่าเราประมาท เชื้อโรคในประเทศไทยไม่มี แต่ถ้าหากว่าได้ไปสัมผัสมาจากต่างประเทศ ได้ไปสัมผัสคนหนึ่งมันก็จะกลายเป็นร้อยคนเป็นพันคน ช่วงระยะเวลาไม่กี่วัน เร็วมากร้ายแรงมาก และเราก็จะต้องมาเข้มงวดกวดขันกันอีกถ้าเราประมาท เพราะนั้น การดำเนินชีวิตแบบใหม่หรือ เป็นปกติใหม่เนี่ยจะยากลำบากหน่อยก็ ขอให้อดทน ขอให้อดทนอดกลั้น ทำตามหลักในพระพุทธศาสนา ข้อสำคัญที่สุดก็คือ ขอให้เราอยู่ในหลักธรรมะ จริงๆนี้ ที่เราปลอดโรคปลอดเชื้อมาได้ทุกวันนี้ เพราะว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศพุทธเมืองพุทธ คนที่ปฏิบัติตามหลักจริงๆตามกติกาตามหลักธรรมจริงๆเนี่ย ไม่เป็นโรค ไม่ติดเชื้อเลย ยกตัวอย่างเช่นพระ พระเณรนี่สองแสน กว่าเกือบเกือบสามแสนรูป ไม่มีข่าวเลยว่าพระเณรติดเชื้อโควิดสักรูปเดียว ถามว่า เป็นได้อย่างไร ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นได้อย่างไรก็เป็นไปแล้ว เพราะว่าพระเณร ท่านสวมหน้ากาก ท่านก็ปฏิบัติตามที่เขา เป็นกฎเป็นระเบียบ เว้นไว้แต่เรื่องนั่งห่างเนี่ย พระวินัยของพระ ต้องนั่งติดกัน ห่างกันแค่ แขนเดียว เขาเรียกกันศอกศอกกรรม ห่างกันแค่นั้นเวลาทำสังฆกรรมแสดงถึงความสามัคคี เนี่ยแต่พระท่านก็ไม่ได้ติดโรคติดอะไรเพราะอยู่ในวัด ไม่ได้ไปที่โน่นที่นี่ไม่ได้ไปรับเชื้อที่ไหนมา คุยกับญาติโยมก็ห่างอยู่แล้ว ไม่ติดเชื้อ โยมที่ไปวัดเป็นประจำประจำ โยมวัด ไม่ได้ข่าวเลยว่าโยมวัดที่ไหน ติดเชื้อโรค นะ เอากันเป็นว่า คนที่ปฏิบัติตามหลักธรรมหรือปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ย ไม่ติดเชื้อ เพราะฉะนั้น ถ้าจะกล่าวโดยสรุปอย่างมั่นใจก็ว่า เพราะเราปฏิบัติตามหลักพุทธ แต่ว่าหลักพุทธ ที่ว่านี้บางทีเราก็ไม่ค่อยได้สนใจ แต่ที่จริงแล้ว ประเทศต่างๆกติกากฎระเบียบต่างๆของของต่างประเทศ ที่ทำกันอยู่เนี่ย ไม่ว่ายุโรปอเมริกา ญี่ปุ่นจีนเกาหลีเหมือนกันนะ ก็เป็นไปตามหลักพุทธทั้งหมดเลย ตรงกับที่หลักพุทธทรงสอนไว้ หลักพุทธที่ว่าก็คือประธานะ ประธาน ประธานประธานนี่เราแปลกันว่าความเพียรแปลกันทั่วไปนะความเพียร จริงๆแล้วประธานตัวนี้แปลว่าหัวหน้าก็ได้แปลว่าผู้นำก็ได้แปลว่าหลักก็ได้ ก็คือธรรมะที่เป็นหลักธรรมะที่เป็นหัวหน้า ธรรมะที่เป็นหัวข้อ เราแปลกันว่าความเพียรส่วนใหญ่ เป็นหลักประพฤติปฏิบัติสูงสุดก็คือเพื่อบรรลุธรรม เขาเรียกว่าเป็นโพธิปักขิยธรรม ประธานเนี่ย แต่แท้จริงก็คือธรรมะที่เป็นหลักประพฤติปฏิบัติทั่วๆไป แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้สอนไม่ได้ค่อยได้บอก แต่เราปฏิบัติ ไม่ได้สอนไม่ได้บอกไม่รู้แต่เราปฏิบัติตรงตามหลัก ประธานนั้นมีอยู่สี่ประการก็คือสังวรประธาน นี่เป็นภาษาพระพุทธเจ้า สังวรประธานแปลว่า เพียรป้องกัน ก็คือ ธรรมที่เป็นหลักก็คือการป้องกัน ธรรมที่เป็นหลักเป็นหัวหน้าเป็นประธานคือป้องกัน การป้องกันนี่แหละท่านทั้งหลาย เหมือนกับบ้านที่มีรั้วมีกำแพง เราสร้างบ้านเราก็สร้างรั้วบ้าน สร้างกำแพงบ้านไว้ป้องกันสัตว์ป้องกันขโมยป้องกันอะไรต่อมีอะไร การที่เรามีระบบป้องกันเนี่ย เขาเรียกว่าสังวรประธาน เช่นรัฐบาลออก กฎออกระเบียบ เป็นการป้องกันทั้งหมดแหละ การมีเคอร์ฟิวเนี่ยมีพระราชกำหนด ให้สวม หน้ากากอนามัย ให้ล้างมือ ให้นั่งเว้นระยะห่างกันไม่คลุกคลี หรือการ ห้ามไม่ให้ มีบาร์มีคลับเปิดบาร์เปิดคลับ สนามมวยแหล่งมั่วสุมปิดหมด โดยที่สุด แหล่งท่องเที่ยว แม้แต่วัด อะไรอย่างเนี้ย ก็มีกฎมีกติกาห้ามไว้ ไอ้กฎกติกาห้ามไว้นั่นแหละ เขาเรียกว่าสังวรประทาน สังวรประทานก็คือ ข้อธรรมที่ เป็นการป้องกัน นี่ตรงตามหลักที่พระพุทธเจ้าสอนโดยตรงเลย และเราก็ทำกัน เราก็ป้องกันกัน แล้วก็ได้ผลอย่างที่เราเห็นกันอยู่ ประเทศไทยเราก็ได้ผล ต่างประเทศที่เขามีการป้องกัน มีกฎมีกติกาอะไรต่างๆเขาก็ป้องกัน แต่ก็ไม่ได้เข้มงวดกวดขันอย่างประเทศไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ประเทศไทยเรานี่เข้มงวดกวดขันกัน แล้วก็คนไทยร่วมมือดี ปฏิบัติตามหลักป้องกันนั้น ก็ถือว่าได้ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรง แล้วก็ได้ผลลัพธ์โดยตรง เป็นความดี ประธานข้อที่สองก็คือปหานะประธานปหานะ แปลว่าละ แปลว่าเลิกแปลว่าทิ้ง อะไรต่างๆที่มันไม่ดีเนี่ย มีกติกามีกฎมีระเบียบป้องกันเขาไว้แล้ว ล้วนแล้วแต่ป้องกัน แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ให้ทิ้ง ให้เลิก คนที่ชอบเที่ยวชอบเตร่ก็ต้องละต้องทิ้งการเที่ยวการเตร่ คนที่ชอบชกมวยคนที่ชอบดูมวยคนที่ชอบไปบาร์ไปคลับ คนที่ชอบกินเหล้าเมายามั่วสุม เลิกหมด เลิกละทิ้ง อันนี้แหละเขาเรียกว่าปหานะ เป็นธรรมะข้อหลักอีกข้อหนึ่ง ปหานะประทาน เพราะการเลิกการละได้นี่แหละท่านทั้งหลาย ก็เป็นเหตุให้เรา ปลอดภัย ไม่มีไม่เป็น ถ้าเราไม่เลิกไม่ละไม่ทิ้งเคยเที่ยวเคยเตร่อย่างไรกินเหล้าเมายาอย่างไรสนุกสนานอย่างไรเคยมั่วสุมอย่างไรทำอยู่อย่างนั้นเป็นปกติ โรคก็จะระบาด แล้วก็ล้มตายกันมาก ผลก็จะไม่เป็นอย่างนี้ นี่พอเราเลิกได้ละได้ทิ้งได้ ในสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง ก็เป็นเหตุให้เรา ได้ปลอดภัย ประธานะข้อที่สามเรียกว่าภาวนาประทานภาวะภาวนาประทาน ก็คือ มีภาวนาคำว่าภาวนาในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงนั่งหลับตา ภาวนาไปไม่ใช่ ภาวนาแปลว่าทำให้มีทำให้เกิดทำให้เป็น ทำให้มีขึ้นทำให้เป็นขึ้น ทำให้เกิดขึ้น เราท่านทั้งหลายก็มีวิถีชีวิตแบบใหม่ ไม่เคยทำก็ทำ ทำไม่เป็นก็เคยก็ทำเป็น อย่างที่ว่ามาตั้งแต่ต้นว่าบางทีทำกับข้าวไม่เป็นเมื่อทำกับข้าวไม่เป็นพอเกิดภาวะอย่างนี้ก็ก็ฝึกหัดทำทำเป็นทำเก่งเลยกันนี้ ไม่เคย อยู่บ้าน เอออยู่บ้านแล้ว อยู่กับครอบครัว อยู่กับพ่อแม่อยู่กับปู่ย่าตายาย ความอบอุ่นใกล้ชิดกันอะไรกัน เห็นอกเห็นใจกันเกิดขึ้น ก็มีก็เป็นขึ้นมาใหม่ ไม่เคยประหยัดไม่เคยมัธยัสถ์ เคยแต่สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย ไม่เคยคิดถึงเรื่องรายจ่าย อะไรเท่าไหร่นัก คิดแต่เพียงว่าเออไปได้ลักหมดแล้วเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ แล้วก็หาใหม่ได้จริงๆสมัยก่อนแต่สมัยนี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ ก็ปรับตัวใหม่ เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ นี่เรียกว่าภาวนา ภาวนา ไอ้ภาวนานี่แหละคือตัว normal แท้ๆเลยล่ะ ทำให้มีทำให้เป็น แบบใหม่ๆไม่เคยดูแลบ้านไม่เคยทำความสะอาดบ้าน อยู่ว่างๆเฉยๆบางคนก็ขยันนะ ไปซื้อสีซื้ออะไรมาทาบ้านสีบ้านใหม่สวยงาม ข้าวของเครื่องใช้เอาออกมาขัด เอาออกมาปัดฝุ่นปัดอะไร เอามาใช้มาสอย ดีซะอีกบ้านสวยงามสะอาดสะอ้านขึ้น นั่นแหละ เขาเรียกว่าภาวนา ทำให้มีให้เป็นขึ้นมาใหม่ เป็น New Normal นี่ก็เป็นประธานนะเราทำกันอยู่ และสุดท้ายอนุรักษณาประธานอนุรักษณาก็คือการดูแลรักษาการอนุรักษ์ อนุรักษ์คือรักษาไว้ เคยทำอะไรมาดีปฏิบัติอะไรอย่างไรดี ทำไปปฏิบัติไปอย่างนั้น ไม่ทิ้ง เคยทำวัดสวดมนต์อย่างไรก็ทำ อ่านหนังสือธรรมะก็อ่านฟังธรรมะก็ฟัง เนี่ย รักษาไว้ไม่ทิ้ง ไม่อ้างว่าเออตอนนี้มีโควิดไม่ไปก็ได้ไม่ต้องสวดมนต์หรอกมันมีโรคระบาดมันมี ไวรัสไอ้นู่นไอ้นี่อ้างนู่นอ้างนี่แล้วก็ไม่ทำ อย่างนี้เขาเรียกว่าตัดขาด แต่นี่ไม่ เมื่อก่อนนี้ออกนอกบ้านทำงานเหนื่อยมาเอ้าอาจจะสวดมนต์ก่อนนอนสักสิบนาทีห้านาที แต่ว่าตอนนี้มีเวลาเยอะมีเวลามากอยู่กับบ้านสวดมนต์ยี่สิบนาทีสามสิบนาที เปิดหนังสืออ่านสวดมนต์เรื่อยไป นั่งสมาธิ ฟังวิทยุ เนี่ยดูทีวี อ่านหนังสือธรรมะมากขึ้นศึกษาธรรมะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อนุรักษ์ไว้ดูแลไว้ ไม่ทิ้งอย่างนี้แหละก็เป็นประธานเหมือนกัน สรุปแล้วก็คือว่า เรา ในฐานะที่เป็นพุทธ เราปฏิบัติตามหลักประธานะ ใช้หลักธรรมสี่ข้อ สังวระป้องกัน ปหานะละทิ้งภาวนาทำให้มีให้เป็น อนุรักษณา ดูแลรักษาไว้ เราทำอย่างนี้ ประเทศเราก็ปลอดภัย ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยละต่างประเทศหลายๆประเทศ เขาก็ทำอย่างนี้ เขาไม่ได้สนใจหรือเขาไม่รู้หรอกว่า ไอ้การทำอย่างนั้นแหละมันตรงกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่าปทานะ เราทำโดยไม่รู้เหมือนกัน ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เราเราทำถูกต้อง เราปฏิบัติได้ถูกต้อง ก็เกิดผลดีทั้งนั้น เพราะนั้นธรรมะที่จะเกิดผลเนี่ยไม่ใช่เกิดเพราะว่า รู้เข้าใจอย่างเดียว แต่จะเกิดผลก็เพราะว่าได้ปฏิบัติได้ถูกต้อง ได้ตรงตามหลักคำสอน น่าปลื้มใจน่าชื่นใจที่พวกเราคนไทย ให้ความร่วมมือ กับทางราชการทางรัฐบาลทางกระทรวงสาธารณสุข หมอพยาบาล ที่ดูแลรักษาแล้วก็ มี ข้อประพฤติปฏิบัติสำหรับปรับตัวปรับความคิด ให้สติเราให้รู้ตัว และเราก็ปฏิบัติ ปฏิบัติตามอย่างนั้นอย่างเคร่งครัด ด้วยความเต็มใจด้วยความรู้ ด้วยความรู้สึกขอบคุณ เราก็เป็นสุขได้ ตรงกันข้ามถ้าหากว่าเราไม่ยอมรับ กฎกติกาไม่ยอมป้องกัน ต้องการที่จะ ทำเป็นอิสระ เคยทำมาอย่างไรก็อยากจะทำอย่างนั้นต่อไป ใครจะมามีกฎมีระเบียบอะไรต่างๆก็ไม่ชอบ คนประเภทนี้แหละคนอย่างนั้นแหละท่านทั้งหลายจะเป็นทุกข์มากที่สุด จมปลักอยู่ความทุกข์ แล้วก็แก้ไขอะไรก็ไม่ได้ ไม่มีใครแก้ได้ กติกาเขาก็ยังไม่เลิก ตัวเองก็ยังทุกข์อยู่ ถ้าไม่ยอมรับก็เป็นทุกข์รับผลเอง ก็กลายเป็นบุคคลที่น่าสงสาร ถ้าหากว่าเราปรับไม่ได้ คิดก็ไม่ได้ ไม่ยอมรับความจริง ทำก็ไม่ได้ ตะแบงอยู่เรื่อยไป ชีวิตเราก็ หาความสุขได้ยาก ซึ่งไม่มีใครช่วยเราเราได้เลย ไม่ว่าใครทั้งหมด ตอนนี้แหละท่านทั้งหลายอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนโดยแท้จริง ฝากท่านทั้งหลายไว้อย่างนี้ถ้าต้องการความเจริญความสุข ในชีวิตของตัวเอง
เชื่อว่าน่าจะเป็นที่ถูกใจหลายท่านอย่างแน่นอนเลยนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่มีอะไรมาฝากกันอีกบ้างคะ
วันอาทิตย์ที่สี่ของเดือนแบบนี้เป็นอะไรไปไม่ได้เลยค่ะนอกจากมงคลสามสิบแปดประการซึ่งในวันนี้ก็มาถึงข้อที่สิบหกกันแล้วค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
การประพฤติธรรมก็คือการมีสติและสัมปชัญญะ ด้วยความเพียรชอบนะ อาตมาก็จะให้โยมรู้จักมีสติก็คือ หัดมีความละเอียดมีความรอบคอบนะ รู้จัก ปล่อยวาง หัวใจของการมีสติคือการปล่อยวางนะ และเมื่อมีสติ และเรารู้จักปล่อยวาง พอโยมวางเรื่องต่างๆภายนอกเนี่ยโยมจะเริ่มมีความรู้สึกตัวถึงตัวเองชัดขึ้นรู้สึกทั้งกายรู้สึกทั้งใจ และเมื่อมีสติและรู้สึกตัว โยมต้องมีความเพียรชอบ ความเพียรชอบในที่นี้ก็คือความเพียร สี่ประการ ประการแรกก็คือ ละอกุศลที่เกิดขึ้นในจิตในใจละออกซะ โยมละได้ไหมนะ เมื่อละแล้วนะก็อย่าข้องเกี่ยวอีก เมื่อเราละอกุศล ไม่ว่าเรื่องใด ความอยากความโกรธความลุ่มหลง หรือการกระทำผิดศีลผิดธรรมเมื่อละแล้วอย่าข้องเกี่ยวอีกนะโยมนะอันเป็นความเพียร ในประการที่สอง ประการที่สาม เมื่อเราละ อกุศลและไม่ข้องเกี่ยวแล้วก็ต้องรู้จักเจริญกุศลให้เกิดขึ้นในจิตในใจ อ่าเบื้องต้นเจริญกุศลขึ้นในจิตในใจเบื้องต้นง่ายๆให้ให้ ให้อุบายที่ง่ายๆก็คือทำใจให้เบิกบานได้ไหมโยม เวลาโยมทำใจให้เบิกบานเนี่ยโยมจะรู้สึกได้ว่าโยมอยากจะทำความดีมากมากมายต่างๆนานา แต่ถ้าเมื่อไหร่ใจโยมไม่เบิกบานนะ โยมก็ไม่อยากทำความดีนะก็อาจจะไหลไปสู่ อบายมุขต่างๆได้เพราะนั้นรักษาใจด้วยการทำใจให้เบิกบาน เมื่อเราทำใจให้เบิกบานแล้วก็จะเกิดความเพียรข้อที่สี่เขาเรียกว่าเจริญกุศลให้เกิดขึ้นในจิตในใจยิ่งยิ่งขึ้นไป เช่นเมื่อใจเราเบิกบานแล้วเราก็พร้อมที่จะทำความดี เช่นฝึกให้ใจมีเมตตาจิตมีความเสียสละมีความกรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มี มุทิตายินดีเมื่อคนอื่นได้ดีแล้วก็รู้จักอุเบกขาปล่อยวางทำอะไรทำเต็มที่เลยแต่เราทำด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น และเมื่อเราทำด้วยความปล่อยวางเราจะพบความสุขที่แท้จริงธรรมย่อมนำมานำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงแก่แก่ชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้ มงคลข้อนี้คือการประพฤติธรรม ก็จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่โยมสืบไป
ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจและข้อมูลที่ทุกท่านส่งมาร่วมแบ่งปันกันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้เป็นหนึ่งในคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลาไปแล้วล่ะค่ะ ขอธรรมะโปรดรักษาให้ทุกท่านมีความสุขทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ